สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องจ๊าบสูงแรกสูงเต็มนะครับ วันนี้ก็จะมาวิเคราะห์สกอร์สูงแรกและก็สูงเต็มนะครับสำหรับ ในค่ำคืนนี้นะครับ คู่ที่เด็ดประจำค่ำคืนนี้นะครับ ในรอบสี่ทุ่มตรงนะครับ ในรายการโปรตุเกส ยู ยี่สิบสาม นะครับ หรือโปรตุเกส รุ่นอายุ ยี่สิบสาม ปีนะครับ ระหว่างทีม เอสโตริล ยู ยี่สิบสาม แล้วก็บาก้า ยู ยี่สิบสาม นะครับ ทีมก็อันดับไม่ไกลกันมากนะฮะ อันดับที่สามเจออันดับที่หนึ่งนะครับ ก็ น่าวันนี้น่าจะมีประตูนะฮะ เพราะว่าดูจากผลงานล่าสุดที่เคยพบกันแล้วนะครับ มีสามลูกนะครับ สามนัดล่าสุดมีสกอร์ทั้ง เอาไม่มีสกอร์หนึ่งนัดนะครับ ในรายการถ้วยนะฮะ แล้วก็นอกนั้นก็มีสกอร์หมดเลยนะครับ สถิติถือว่าสถิติดีนะฮะ ทั้งสองทีมนี้เวลาพบกันนะครับ มีสกอร์ทั้ง ทุกนัดเลย เกือบทุกนัดเลยนะครับ แล้วก็ฟอร์มการเล่นของเอสโตริลเนี่ย ก็ถือว่าใช้ได้นะฮะ มีประตูทำประตูในคู่แข่งได้ แล้วก็โดนโดนคู่แข่งทำประตูด้วยนะฮะ แบบนี้เนี่ย แล้วก็มีสกอร์สูงซะส่วนใหญ่นะครับสำหรับ เอสโตริลนะครับ สองสอง สองหนึ่ง สามสอง อะไรประมาณนี้นะฮะ แล้วก็บาก้าเนี่ยโหฟอร์มก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ นัดที่แล้วเนี่ยยังศูนย์ศูนย์เลยชนะแค่หนึ่งศูนย์ชนะแค่หนึ่งศูนย์ถือว่า ยังทำประตูคู่แข่งยังไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็มีประตูบ้างนะครับ ส่วนในเรื่องของราคานะฮะ ราคาคู่นี้เนี่ยไปดูสูงต่ำเต็มเกมดีกว่านะครับ สูงต่ำเต็มเกมเนี่ยเปิดมาที่ สองจุดห้าควบสาม หรือว่า สองจุดเจ็ดห้า เนี่ย ก็ถือว่าโอเคนะฮะ ถือว่าโอเคอยู่ยังไม่เกินสามลูกนะครับ แล้วก็ราคาในครึ่งแรกเนี่ย โอ้ยหนึ่งลูกนะฮะ เดี๋ยว สักสิบนาทีนะครับสิบนาทีหรือสิบห้านาทีราคาอาจจะลดลงมาเหลือแค่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า หรือว่า ศูนย์จุดห้า ในประมาณสักยี่สิบนาทีเนี่ย ก็น่าจะมีลุ้นนะครับ มีลุ้น น่าจะได้เชียร์ช่วงช่วงท้ายเกมของครึ่งแรกเนี่ย ถ้าไม่มีในช่วงสิบห้านาทีแรกนะครึ่งหลังน่าจะมีประตูนะครับสำหรับคู่นี้นะครับ แล้วก็ต่อราคาต่อกันที่เสมอด้วยนะครับ คู่นี้ราคาน้ำยังนิ่งอยู่นะฮะ ศูนย์จุดแปดสาม แล้วก็ ศูนย์จุดเก้าแปด โอ้แบบนี้นี่ถือว่าสวยเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ราคา หนึ่ง เอ็กซ์ สอง ราคาพูเช่นกันนะครับ สองจุดสามศูนย์ แล้วก็ สองจุดสี่ห้า เนี่ยแบบนี้ นะครับ แบบนี้เนี่ย จะชอบมีประตูนะฮะ ทั้งสองทีมอาจจะทำประตูกันได้ ทั้งสองทั้งสองทีมเลยนะครับ แล้วก็คู่นี้คาดว่าน่าจะไม่เสมอนะครับ แต่ว่าถ้าเสมอจริงๆเนี่ยน่าจะเสมอกันที่ หนึ่งหนึ่ง หรือ สองสอง นะครับ เสมอแบบมีสกอร์นะครับ คู่นี้น่าจะไม่จบ ศูนย์ศูนย์ นะครับ ดูจาก หนึ่ง สถิติ สอง ในเรื่องของราคานะครับ แล้วก็ฟอร์มการเล่นนะครับ แล้วก็วันนี้เอสโตริล เตะในบ้านด้วยน่าจะได้เปรียบนะครับ ในเรื่องของราคาเดี๋ยวนะฮะ ส่วนสูงเอ่อสูงเต็มเกมเนี่ย โหถ้าแบบ น่าจะลดลงมาเหลือสัก สองจุดห้า เนี่ย ก็น่าจะมีลุ้นนะครับสามลูกนะครับคู่นี้หรือ เอ่อสักผ่านไปสักยี่สิบนาทีอาจจะลดเหลือลงมาแค่สองลูกเงี้ยแบบนี้ก็ ก็น่าจะเชียร์สนุกนะครับช่วงนั้นน่าจะมีสิทธิ์ลุ้นนะครับลุ้นให้เกิดสกอร์นะครับ เดี๋ยวเราไปต้องไปลุ้นอีกทีในรอบ สี่ทุ่มนะครับวันนี้ก็สรุปว่าคู่นี้น่าจะมีทั้งสูงแรกและก็สูงเต็มนะครับ ต้องไปลุ้นๆกันนะครับสวัสดีครับ